พี่วันนี้มาสระผมกันนะคะพี่ อย่าเพิ่งเลยจ้า ยายจ้ะยายเลยเปิดเลย เปิด อ่ะ ค่ะ อ้าว หายใจก่อนไม่ไหว สะอาดหรือยัง
เป็นไงบ้างคะ เครื่องทำน้ำอุ่น
แสบตาจ้ะแสบตาไม่อุ่นเลยจ้ะหนาวมากจ้ะ หนาวว่ะแสบตาก็ นิ้วโคตา เจ๊แต่ก็ยีสบายก็หนาว เอา พอ ตก ไม่อุ่นแล้วจ้ะหนาวเลยจ้ะ
โอ้โห
พอ
ล้างก่อนล้างก่อน
ล้างเลยล้างเลยล้าง